อุ้มไปตัดหน้าหมามานะคะ ตัดเองค่ะ แล้วแบบไม่รู้อะค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะไปหาดอกกุหลาบมาลงค่ะ นี่กระเทียมเข้ามา
Nee, das sind kleine rote, gelbe und zwei
พุทธชาติ ด้วย ป๊าป๊า which color do you have now?
rote, oder?
สภาพนี้นะคะ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ
Dann haben wir es doch schon.
เราไม่อยากได้พันธุ์นี้ เนี่ยนะอุ้ยอุ้มไม่รู้อะค่ะทุกคน อุ้มไม่ กับข้าว
Einwandfrei.
งานไฟอาชีพเขาทำแบบนี้สั่งของเพิ่มกับข้าวของสามีนะคะ ของสวของเราก็กินกับข้าวนะคะ เหลือจากเมื่อวานค่ะ อันนี้เราก็เอามาอุ่นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีไมโครเวฟเราก็จะต้องมาอุ่นอย่างนี้เลยนะคะ ขยันอีกแล้ว
Aber hier ist ja gar kein Zement drin.
อือฮึ
Oben ist schon gut. Aber hier.
อือฮึ Ja โอเคฮึบไปค่ะ ไปค่ะ ขึ้นเขา เดี๋ยว คือมันไม่สวยนะคะ แล้วยาโนสก็เอาออกนะคะ ต้องสั่งมาเพิ่มอีก แล้วแกก็จะให้อุ้มนะคะ เอามาทำที่คั่นทำแปลงผักนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อ้าว ยานอสแซวว่าสวยแล้วนะคะ ทุกคนจะอุ้มไปตัดหน้าหมามานะคะ ตัดเองค่ะ แล้วแบบไม่รู้อะค่ะ อุ้มก็หลับหูหลับตาตัดนะคะ เนี่ยมันก็ได้มาสภาพนี้นะ เพราะว่า <laughs> มันเริ่มทิ่มลูกตาแล้วจ้าอุ้มก็เลยแบบเอาไงดีวะก็เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนก็ตัด ตามแบบว่าคืออะไรทาเลนต์ล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนไม่ใช่สวนดีเป็นบริเวณนะคะ ตรง ภายในบริเวณหลังบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ช่างเขามาปูให้นะ แล้วมันนะคะ เกิดปัญหาว่ามันไม่พอค่ะทุกคน แล้วช่างเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปหาดูให้นะคะ มันขาดเหลือ มันขาดแค่1ขวดร้านนะคะ เหลือไม่เยอะค่ะ ตรงมุมตรงนี้เองนะ วันนี้นะคะก็เป็นวัน ที่4แล้วนะเว้ย เถิกเลย วันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะคะ ที่เขามาทำพรุ่งนี้เขาก็คิดว่าครึ่งวันอะเขาก็เสร็จค่ะทุกคนค่ะเนาะ ลมแรงมากลมแรง โอ้โห ขยันอะไรนักหนาเนี่ย
Oh, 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 oh. Stehen, wie das kippen kann.
อือฮะ
Mhm. Und dann sind sie kaputt.
เออ อันนี้เป็นขอบ ตรงนี้นะคะ เราจะไปหาดอกกุหลาบมาลงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ดูร้านขายต้นไม้กันนะคะ ฝั่งนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะคะ ยานอสก็จะกั้นให้อุ้มด้วยนะ ตรงนี้อุ้มก็จะลงกุหลาบสัก3นะคะ ต้นเนาะ 2-3 ต้นนะคะ อันนี้หญ้าก็กำลังขึ้นค่ะทุกคน หญ้าเพิ่งขึ้นนะ อันนี้ปลูกไว้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอดีมันเจอหิมะนะคะ มันก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ดินบางอันอะ บางส่วนอะ ดินก็ยังแข็งอยู่เลยนะ คะ
Guck mal, wenn ich es gemessen hätte, hätte es nicht so schön hingekriegt.
เนี่ย ห้องน้ำนะคะ โอ้โหลมแรงมาก ไปกินอะไรมาหนู กินอะไรมา Nix Brot Was los กินอะไรเนี่ยโอ้ นะคะทุกคน ที่นี่เขาไม่ใส่หน้ากากก็ได้นะคะ แต่เราใส่ แต่สวของเราไม่ใส่แล้วนะคะ โอ้ยเด็กๆโอ้ยเยอะมากเลย เข้ามา เป็นหัวกระเทียม
Also hier Gratieren.
นี่กระเทียมก็มา
Nix Gratieren. Achso, da Gratieren.
ย่าสวยจัง
Kann ich auch mitnehmen.
ย่าสวยมากเลยโอ้ยทุกคนเยอะมากๆเลยค่ะ
Die sind schön. Die sind schon schön. Aber hier sind die Rosen, ne? Ja, das wird nicht so.
ดอกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วมีดอก
Die kleine rote.
ธรรมชาติ ด้วย สีส้ม อันนี้ก็สวย
Ich glaube,
โอ้
eine weiße.
ไว้
Oh, beautiful.
beautiful เลยโอ้ยจะเกิดไหมชาตินี้
Mhm. Also,
อัน นี้เพิ่งมา
die gut. Nicht gut?
แต่ฮัสภายใน
Gut, oder?
ไม่น่าจะเกิดนะคะ ชาตินี้ Ich weiß es nicht. Ich bin keine
Ja, hier sind die weißen.
Profi. อันนี้คือ
Hier sind die gelben.
ที่นี่เขาจะขาย กุหลาบอย่างนี้นะคะ เขาจะขายอย่างนี้
Oh, guck mal, hat die.
ค่ะทุกคน
Eine gelbe und zwei.
Papa, which color do you have now? The white one.
This one.
This one.
This one I like.
Light.
Die will ich. Und zwei rote, oder?
ทุกคน สภาพนี้นะคะ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ แต่ยานอสอยาก เอาไปปลูก
Und zwei rote, oder? Dann haben wir es doch schon.
เราไม่อยากได้พันธุ์นี้ค่ะ เราอยากได้พันธุ์เล็ก
Ja, das sind nicht so schön. Komm. Nimm noch eine schöne gelbe, hast du gesagt.
สี อะไรเนี่ย
Du hast gesagt, die ist gut, oder? Die gelbe.
Ja, guck mal bitte.
Die ist nicht gut. Die da ist gut, oder?
มีดอกแข็งด้วย เออน่ารักอ่ะ น่ารัก อันนี้ก็ เอ๊ะก็สวยนะ นี่คือแบบเดียว โอเค นี่ค่ะ ดอกไม้ที่เราไปหอบมานะคะ เมื่อกี้นะ เป็นดอกดาเลียนะคะ สีขาวชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าดอก รักเล่เนาะ รักเร่นะคะ นี่แล้วก็อันนี้บ้านเราเขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกัน นะคะ เป็นสีเหลืองเนาะ เขาจะมีหัวเป็นกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็จะเอามาลงดิน เราก็จะต้องมาดูด้วยนะคะ ว่ามันลงได้ช่วงไหน เฮ้ยดูมือก่อนนะ เราก็จะมาต้องมาดูนะว่ามันลงได้ช่วงไหน อันนี้ก็ช่วงมีนาเดี๋ยว อันนี้ก็ใกล้จะสิ้นมีนาแล้วนะ เอ้ย สิ้นกุมภาแล้ว เดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราอาจจะลงนะคะ เพราะว่าที่เซอร์เบียอากาศมันอุ่นแล้วเนาะ อันนี้ค่ะ มันก็จะออกดอกช่วงนี้ เขาก็จะบอกรายละเอียดมาเนาะ แล้วก็มีกุหลาบ มันจะเป็นสภาพอย่างนี้นะ อุ้มไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมคะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ สีเหลือง นั่น ลักกี้มาเหรอลูก แล้วก็ นี่ค่ะ
Kacke sammeln?
เนี่ย
Hast du Lust, bisschen Kacke sammeln?
ลักกี้ไปไหนมาลูก มา อันนี้มัน ไม่คิดว่ามันอาจจะไม่รอดนะคะ ทุกคนดู เราไม่ได้อยากซื้อพันธุ์เล็กๆอย่างนี้มาเลยนะ เราอยากซื้อแบบ ใหญ่ๆลงให้มันออกดอกเลยอะค่ะ ไม่ต้องมาเลี้ยงอย่างเงี้ย เนี่ยกว่าจะขึ้นนะ แต่ ยานอชเขาบอกว่าเอามาลองก็เอามาลอง ลักกี้ไปไหนมาลูก เนี่ยนะ โอ้ย อุ้มไม่รู้อะค่ะทุกคน อุ้มไม่มั่นใจเลยนะ ว่ามันจะรอดนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะบอกวิธีเหมือนกันนะคะว่า ดูแลยังไงลงอะไรยังไงนะคะ ปลูกช่วงไหนเนาะ ก็รอเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ นี่ ที่เมืองไทยมีดอกอย่างนี้หรือเปล่าคะทุกคนเราไม่เคยเราไม่รู้อะนะ ถ้าฝั่งภาคเหนืออาจจะมีนะคะ ไม่รู้เรียกดอกอะไรเนาะเนี่ยค่ะ แต่อันนี้นะอุ้มทราบแล้วค่ะ มีพี่ๆคอมเมนต์มานะคะ ตอนที่ไปบ้านพี่กอมนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกรักเล่นะคะ จริงๆนะอุ้มจะเอาเยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวเราไปเลือกนานๆค่ะ ไปกับยานอสอะไรก็อ๋อเร็วๆเร็วๆรีบออกมานะ อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันไม่โออะค่ะ ทุกคน ดอกนี้นะคะ ต้นนี้นะเราปลูกครั้งเดียวเขาจะอยู่ตลอดชีวิตเลย เขาจะไม่ตายนะคะ หิมะลงนะคะ เขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วปีต่อไปเขาก็จะออกลูกออกหลานนะคะ จะเยอะมากๆเลยนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวอุ้มจะไปซื้อมาคละสีดีกว่าเนาะ หรือว่าสีขาวปนสีชมพูหรือปนสีแดงก็จะเป็นอาจจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไป ช็อปอีกครั้งนะคะ ส่วนกุหลาบค่ะทุกคนที่เราจะเอามาลงตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่อุ้มให้ทุกคนดูในคลิปไปนะคะ ตรงทางเข้าตรงข้างบ้านตรงเนี้ย อุ้มให้พี่นอตนะคะ ให้ยานอตเป็นคนตัดสินใจเพราะเขาบอกว่าเขาขอตัดสินใจนะ เพราะว่าสวนอะไรเงี้ยเรื่องปลูกผักอุ้มก็เป็นคนตัดสินใจหมดแล้ว ดังนั้นเขาบอกว่าตรงนี้เขาขอตัดสินใจอุ้มก็เลยเอออะตัดตามใจคุณละกันทีนี้ ที่เซอร์เบียค่ะ มันไม่ได้มีเป็นร้านแบบใหญ่ๆที่เข้าไปแล้วต้นไม้มีตั้งแต่รุ่น baby ไปจนถึงรุ่นแก่รุ่นต้นแบบหลายๆปีแล้วเงี้ยคือมันไม่ค่อยมีจ้ะทุกคน ถ้าเราจะหาดอกกุหลาบเราก็จะได้แต่ต้น <laughs> ตกคอมเมนต์ตกคอมเมนต์ แล้วมันก็จะได้แค่ต้นนะคะ เป็นลักษณะนี้มานะคะ แล้วเราก็เอามาเลี้ยงนะคะ เลี้ยง1 ปี2 ปี3 ปีหรือ10 ปีนะคะ <laughs> ไม่รู้มันจะออกดอกหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ มาลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะคือบอนะคะ ไม่คือก็ถอนทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่โลดจ้า มันต้นหนึ่งมันไม่แพงนะคะ ต้นหนึ่งมัน300ดินานะคะ3-4ต้น ต้นละ100อะค่ะ ทุกคนเนี่ยนะคะ ต้นละ100อะ100นิดๆนะคะ110 บาทเองค่ะ ไม่ถือว่าไม่แพงเนาะสำหรับต้นกุหลาบนะคะ แล้วถ้ามันออกเป็นพันธุ์นี้จริงๆ ถ้ามันออกพันธุ์นี้จริง ๆ ก็ถือว่าโอเค แต่อุ้มไม่ชัวร์เลยนะคะ แล้วอุ้มอยากได้พันธุ์อย่างนี้ เดี๋ยวมีคนมาขัดจังหวะเดี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา
Little bit work, no? Little bit.
Ich komm gleich.
Little bit work.
Ja เออ เอากาแฟมาคืน ของช่างนะคะ แล้วอุ้มอยากได้จริงๆ อุ้มอยากได้พันธุ์อย่างนี้ค่ะ ทุกคน มันจะเป็นแบบพุ่มๆอย่างนี้นะคะ อยากได้สีชมพูกับสีขาวมากกว่า แต่ยังบอกนะว่าที่นี่หายากมากนะคะ ต้องข้ามฝั่งไปฮังการีอาจจะมีนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นไม่ขึ้นยังไง เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะ เลือกตั้งนานนะคะ พอเราเลือกต้นมาทำไมมันเป็นยังซี่นะคะ ต้นนี้เหมือนไม่น่าจะมีชีวิตรอดนะคะ เหมือนแบบ จะออกไหมคะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ ก็ทำยังไงกำลังใจดีๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ทำให้พวกเรานะคะ อ่านแล้วเกิดพลังนะคะ เกิดกำลังใจในการทำคลิปนะคะทุกคนเอายัดในตอนไหนเนี่ย เกิดกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับความเอ็นดูให้กับเด็กๆนะคะ ที่มีในบ้านเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ โชคดีมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ